ครับรูปอะไรนะ
รูปรวม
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 วันนี้ครับน้อง หลายๆท่านก็จะสังเกตว่า พลังเสียงน้องอาจจะแผ่วๆไปเพราะว่าน้องยังไม่สบายอยู่ยังไงแล้วน้องทำเต็มที่กับวันนี้กำลังใจ จากแม่ๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับเป็นกำลังใจกับน้องคนนี้ ต่อกันไปเรื่อยๆอ่ะเราจะขอเก็บภาพตรงนี้อีกสักครั้งหนึ่ง นะครับ แล้วก็ แม่ๆพี่ๆน้องๆครับที่อยู่ข้างล่างนะครับขอความกรุณาสักครั้งครับยืนขึ้นได้ไหมจ๊ะ ยืนขึ้นแล้วเดี๋ยวเราจะมาเฮด้วยกันจะได้ภาพสวยๆคู่กับไรอันนะครับ
ครับผม
เปิดไฟเลยนะ บุฟเฟ่คืออะไรอะ บุฟเฟ่ครับผม เปิดไฟบุฟเฟ่ครับผม อะไรวะ โอเคครับเอาเลยครับเดี๋ยวให้น้องนับนะครับแล้วก็เราก็เฮฮากันไป
พร้อมนะครับ ข้างหลังพร้อมไหม มา1 2 3อีกสักทีครับ1 2 3แหม ปอดใหญ่เหลือเกินนะแม่ ขอบคุณแฟนเพลงอ่ะลองสดนิดนึงนะนิดนึงนะ เอาท่อนแรกก็พอท่อนเกินท่อนเกิน พระคุณครู เท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจ ให้ผมดัง มา ขอบพระคุณครับ แหมเราใจแป้วนะเมื่อกี้กองมาใจแป้วนะ ใจแป้วนะขอบคุณครับ ใจแป้วนะ
เพื่อความสมบูรณ์
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับทุกคนครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะฮะมาให้กำลังใจกันนะครับผมจ้าจ้าจ้า คุณแม่ถ้าคนไหนไม่รีบกลับนะครับมาช่วยเขาเก็บกวาดเวทีสักนิดนึงนี้
ไม่ต้องเขามีทีมอยู่
อ๋อ ไม่ต้องเนาะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับรักษาสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะรักษาสุขภาพกันด้วยจ้า ครับครับครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ครับครับครับ ขอบคุณครับ นะฮะขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเค ขอบคุณมากครับ อันนี้ ขอบคุณครับอันนี้ให้หนูหรือเปล่า ขอบคุณครับ คุณแม่นี่ชอบมีของไม้เซอร์ไพรส์ตลอดเลย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับมาร่วมงานในวันนี้นะครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ตอนนี้อากาศเปลี่ยนแล้วก็ ครับผมสักครู่ครับอากาศเปลี่ยนแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมพบกันใหม่วันที่ 28 นะฮะวันนี้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับผม ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ปรบมือดังๆอีกสักครั้งกับ ลูกชายที่ท่านรักไรอันกาดบัณฑิตครับ วันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณหลายๆท่านที่ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีรวมถึงทีมสาวนนท์นะครับผม นะครับแล้วก็ ขอบคุณนะครับสำหรับ ผู้ให้กำเนิด ศิลปินท่านนี้นะครับ แม่อังและพ่อต่ายนะครับรวมถึงพ่อโผนและแม่ปลาแล้วก็มะด้วยนะครับขอบคุณมะด้วยครับที่ ยังเมตตาพวกเราอยู่นะครับแล้วก็น้องชายคนนี้อยู่ ครับ นะครับและรวมถึงท่านหม่อมหลวงทิพดีด้วย และขอบคุณแม่ๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับผม ตามคำสัญญาครับวันที่6นะ